กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพลัดถิ่น Channel มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับสาวน้อยคนเก่าคนเดิมเนาะจ้ะเพิ่มเติมก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดลาบเทาเด้อนี่ก็อยู่เฮือนคือเก่าพี่น้องมาบ้านอีกแล้วพี่น้อง
มื้อจากมื้อนี้
โอ้กูเตะบักกะดีใช่บ่นี่
เพราะว่าไปบ่ปวดขา
มื้อนี้ก็อยู่เฮือนคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ามาบ้านอีกแล้ว พี่น้องสองมื้อ มื้ออื่นก็กลับแล้วเนาะ มาฮอดเมื่อวานนี่ อืมมื้ออื่นก็กลับมาแล้วก็ สิเฮ็ดลาบเทาเนาะก็มาจากตลาดเนาะจ้ะไปตลาดมาวังหัน ก็ไปซื้อเทามาสิเฮ็ดลาบเทากินเนาะจ้ะมื้อนี้ หนาวหนาวพี่น้องบ้านเฮาจะแม่นหนาวแห้ง หนาวจนแบบสั่น
ฉันกับกับ
หนาวอีหลี สั่นกันปักตะลีแหละ อืม
ปานนั้นว่าเออมาฮอดปับ เจ้าหนาวเหรอ
ก็มันมาบ่ได้หนาวตอนมา
บ่ได้มานะอยู่อยู่สิยาวมันบ่หนาวแต่มาฮอดเฮานี่มันหนาวชุคอยหัน ห้าโมงหกโมงค่อยเข้าเฮือนแล้วเอาค่อยเข้าแล้วค่อยบ่ได้ติ้งอยู่ใจพอหนาว
โอเคเนาะจ้ะทุกคนจ้ะตอนนี้เฮาก็สิเห็นลาบเทาเนาะจ้ะไปตลาดตอนแรกก็แลกเงินไป หนึ่งพัน บาท แต่ไปฮอดแล้วหมดไป สองพัน บาทพี่น้อง สองพัน กว่าบาทพุ่นอืม หมดหลายอีหลี
พันค่อยหมดพันหนึ่งกับเงินกีบช่องแสนห้า
เออ
ตกรวมแล้ว
เกิด สองพัน กว่าบาทน่ะ
พันห้า พันห้าเฉพาะแต่คอยคอยไปได้หลายเจ้า เจ้าอีกต่างหาก
โอ้ยเงินพันเดียวก็ซื้อส่งได้ซื้อส่งตัวหนึ่งแล้วก็ซื้อสิ้น ซื้อหยังก็ อันตรงนี้เลยป่ะ
สิบสิบเอาฟังหาระเบียบเวทเต็ม
โอเคเนาะเฮาหลับเฮาก็ตอนนี้ก็หน้ากำลังหั่น หั่นหมักถั่วเนาะจ้ะ
โอ้โหตายแล้วได้ไอ้สิ่งนี้ไม่พูนมีกินอีกไหม
นี่จ้าทุกคน เทาที่เฮาซื้อมา ซื้อสิบพันใช่ไหม
สิบพัน เท่ากับสี่สิบบาท
อืม
ว่าไปเนี่ยเช้าบาท
เบ้าไป
เช้าบาท
ก็สี่สิบเออห้าบาท
นางเอ้ย ใส่เสื้อแขนยาวนกว่าลูก ใส่ตะโลก็แพงแพงแปดสิบพัน ตะกี้ว่าละสิบพันก็ว่ามันแพง ซื้อมายังไรหมด มีคนตายก็ไปกินทาน
บ่หนาวบ่ลูก
โอ้เท่าสิบพันได้หลายเนาะ หลายอะไรนี่
ไปเฮ็ดได้ได้บัดนี้ซอย
จ้า
นี่จ้ะ แล้วก็มาซอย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  หนาวแฮงเด้
ช่วงปีใหม่ก็ตูดหายตูดนี่
บ่ได้อยู่บ่ได้เซาเนาะ
คนชิปะลาวหรือจะหึงคน
อืม ป้าติล่ะ
คนชิปะอะไรแหละ
อืม
โทรมาอะไรเมื่อคืนนี่พร้อมอีวานนี่พร้อมโทรมา เป็นอย่างกูให้เรากูให้ก็พ่อแม่เอ้ยเฒ่าแล้วเจ้าก็จะเลวกัน กันพูดว่าพ่อแม่เลวกันมันหายแล้ว
ไอ้พงไปได้แหละ
อีพรได้
โอ้ยหนาว
ใช่เสื้อใช่
ได้พ่อบางหำ มาแข่งไพ่ไปเอามาแข่งให้แม่
เนี่ย คอยไปเอางัวขึ้นมา
บักพง
เอางัวผูกเลย
โอ้โอ้ยมันหนีบมือเรียน
บักเพชรมึงไปแม่ไปเอาข้าวครัวเฮือนแม่มึงไปแม่
แป๊บนึงไป
เฮือนแม่จอยมึงบ่ได้มีข้าวครัวเด้อ
ไปไปไปแม่
ลาวนี่เราบ่มากินน้ำเฮาดอกเนาะ
ไปออกไป
ไผ
แม่แม่ง
อ้าว คือว่าจั่งซั้น
อ้าวแยกแล้วที่เจ้าว่าวนั่นไงค่ะ คันลูกเรามายันเราบ่มากินเราไปว่ากูยาก เราจะโทร จะกี่โทรหา จะกี่โทรหาไป
ก็แบ่งมื้อให้เราแล้วก็จบอืมเฮาก็กินแต่เฮา กินแล้วก็แถวนี้เข้าห้องนอนหนาว โอ้ย มามามาพี่น้องตอนนี้เฮาก็สิมา
ซอยมะเขือนะ
ช่อยจังได๋มาเขือใส่บ่
งัวกินงัวกิน
ลูกก็บ่เก็บข้าวแน่ค่ะ
แซ่บเด้บักหลายๆเนาะ นี่มันเข้าปูว่าวงัวกิน
ว่าแล้วนะ แล้วเขาไปโผล่
ที่ไปกินเฮือนไม่ใหญ่โฮมวันเราเตรียมโทรมาเที่ยเรียกก่อน ไปกินเฮือนไม่ใหญ่โฮมมันบางใหญ่โฮมบ่ให้กิน เราหายไปกินอยู่ฮะ
เดี๋ยวเขาเปิดได้เนี่ย พง
ลอง
เสื้อเขาเปิดได้เนี่ย เปิดได้ ไอ้พวกเปิดได้
กินอยู่ข้างนอกบ้านบ้านนอก
กินบ่แล้ว
อยากนอนนะผม มันหนาว อยากนอนเจ้าเพื่อไปเรือแล้วเราไปที่รักเรือที่ไปตัว
ช่วยข่าวสิกินข่าวเด้อพี่น้องมื้อนี้ลาบเทาเด้อ โอ้ตูดอยู่นั่นละประตู ไม่ใช่อะไรไปช่วยข่าวไม่ไปให้
อันเด้
ยิบไหมเนี่ย ป้าผู้ใดหนึ่งข่าวนี่
โนค่ะ
หนู หนูตัวใหญ่นี่หนึ่งข่าว
เคี่ยวอยู่
มีแต่หมด
มันอยู่ในมวยเด้อ
ขี้มอดแล้วได้หมด
หมด
บ่หมดหมดหมดอยู่ในข้าวสารไหน ข้าวสารในตารางเขาจะเอาปิดใหญ่นี่เด้อนี่
โอ้ยพี่น้องเขาฮ้อนๆกับบรรยากาศหนาวๆแบบนี้โอ้ย
อ้วอ้วหันข้าวตู้หรือวะ
ใช้ตู้ธรรมดา
ไม่ตะจานเท่าเพียละจ้าเบิ้ลเตีย
ตะบกยาตะบกยาตาโล
เต้
แค่ละยาตายาอึมเฮปรีเฮตาอึมอึม
อะไก ละแกเตียอะไรอ้อมเยอะ
โอนเจอ
เตียรอยได้
เออคือต้องเดือดร้อนหรอก
เดือดร้อนคือนี่
มีความ
บ่เกี่ยวกันเลย
แทรกคือไป
คนบ่ขอเลย
บ่
นิดเดียวนี่บ่
บ่น้อยบ่พอ
สองติ๊บ
เงินที่หกในเด้อพี่น้องเด้อก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะ
โคตรหกเลย
ไม่ได้หกหน่อยได้ละโคตรหกเลยเด้อเงินนี่ นี่แหละบ้านเฮาก็คือบ้านเฮานั่นล่ะพี่น้อง บ้านเฮากับซ้ำบ้านเฮาเนี่ยล่ะ
เคยสิสับบ้านเขาเนาะบ้านเฮา
โอ้นี่ เขาเย็นให้ได้ได้ปะเนี่ย
ใส่มวยนี่
ใส่มวยไว้ นี่เกลือมาเลย อ่ะใส่ตีเดียวนะ
อ้าวมีสองติ๊บบ่แม่นเนาะ
ใช้มดติบหาติบใหม่เอาคือมีช่องจำอันบ่
อันนี้บ่แม่นเนาะ
ใช้โรตีไปแล้วใช้โร
ติ๊บไทยนี่
ติบไม่เท่าไม่เท่าเต็มตำมะพริกได้ปะ ฮะ
อีนางอย่าปากลูก
ตำได้ปะ
ทำได้
เอาจะมาได้ยินเสียงดัง อันนี้เขาเอาตำมะพริกใส่ลาบเท้าเด้อพี่น้องบ้านนอกเฮาบ่ได้ใส่เครื่องบดแล้วตำเอา เฮือนลังนี่เห็นมายำใดก็หกยำนั่น
เออบ่มียามใดบ่หก
บ่เคยแปลนเลย เพราะว่าเจ้าของเฮือนมันขี้คร้าน ขี้คร้านเก็บ
ไม่ใช่นี่มัน
แน่
มวยได้เถอะนี่ก่อน พี่น้องนึ่งข้าวช่วยข้าวแล้วก็ สิลาบเท่าแล้วมันนี่สิพากันกินข้าวได้พี่น้องเอา
ใส่น้ำห่อนได้
เอาลงไป
เงียบ
น้ำห้อนน้ำต้มปลาเนาะจ้ะ โอ้ เอานั่นก่อนข้าวครัวยังไม่ได้ไปเอา
เอาคนอยู่นี่จะไปเห็น เลย
เอามา
ใส่
ทีนี้เขาก็สิใส่ซีนปลาเนาะจ้ะทุกคนจ้ะ
เอาลงแล้วไม่สีซอยไป เขียงเอาไปจ้ะ ใส่ซีนปลาแล้วแล้วก็เอาพริกใส่แล้วก็ อันนั้น เอามาหอยลง
เอาหัวหอยลงไป
ลาบเท้าแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อผู้ใดบ่ได้กิน
อ้าว ใส่บักพริกอ่ะ
นี่ได้พกหน่อย นี่ได้อยู่เนี่ย
ลงมันได้ไหนหมดได้
ว่าจุ๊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  มาพริกเผ็ดเลยแท้ ไอ้เม็ดอย่าหลอกนอกเม็ดเอ้ย
นี่ใส่บักพริกลงไป มันก็สิบ่เผ็ดดอกพี่น้องเพราะว่าคนในเฮือนบ่ค่อยบ่เป็นคนบ่กินเผ็ดเนาะจ้ะ
น้ำน้อยก็บ่อยากเนาะ น้ำน้อย พอต้มน้ำน้ำจนบก
นี่จ้ะใช้เป็นนัวมาดู
ค่อยใส่จะต้มแล้วนะซีมซะก่อนถ้ากะมันมาแล้วต้องใส่ เอาใส่น้ำมะเขือ
ใส่มะเขือเนาะ
โอ้ บ่ หม้อนั่น น้ำหม้อน้ำห่อเอาได้มาเสียบแล้วก็เติมน้ำมาใส่ พอแล้วนั่นแหละเอาบ่
ป้าเป็นจะแสบไปเลยพี่น้อง พี่น้องจ๋า
ซีมึงดูอันกะมันบ่เผ็ดกับบ่เผ็ดปานใดก็เพิ่มยะ
มันบ่เผ็ดดอก
แต่อย่าให้มันเผ็ดแห้งนะ
เป็นจะแสบพี่น้อง ลาบเท่าแล้วจ้า ลาบเท่าเขากินกันอย่างไร
ก็คือ
ใครหมดนี่บ่
อืม ตัวนี้ยังน้อยว่ะ ผักลายมันจะแซ่บ
จะแสบได้พี่น้อง หมดเงินหลายก็ต้องกินแสบๆมาพอละพอละ
ใส่เลย
แปะ
หัวขาเขาได้
ยังไม่หายเด็เอาพักลงไปนะทุกคนจ้ะนี่
ยังไปขาดแต่ข้าวครัวมา อันมาใส่ละ
จะไปไปดู
ชิเจ้าเฮ็ดยังกับประตูนบ่ลูก นี่เนาะ งานอยู่
ใครเขา อย่าปากหมิดโอ้ยหยอกก็อยู่
กดหยุดก่อนตอนนี้
หยุดบ่
อืม
เม็ด
เหรอ
อันนี้เขาก็เอาขาลงไปเนาะจ้ะ
ตอนคอรอ
หัวขาหัวเล่าหัวข่อย ทีนี้เขาก็โคเล่เนาะพี่น้องเนาะโคเล่หรือว่าคนเข้ากันเนาะ หาซูมมาไกลๆนี่เป็นตาแสบบ่หาซูมเบิ่งนี่คนนี่ นี่
เพราะว่าน้ำน้อย
โอ้ยจำนี่แล้วพอดีแสบ
ชิมแค่ๆไป
เออ
บ้างค่อยชิมก่อน
เป็นตาแสบอีหลีพี่น้อง ลาบเท่าเด้อลาบเท่า
ชุดยอดเรื่องลาบเท้ากันลาบเท้าคอยแซ่บไม่จะมันยังแซ่บ
สุดยอด
ใช้วิ่งเพก
ลาดเท่านี่แซ่บชุดแล้วพี่น้องกดหยุดก่อน
มันอย่างนี้มึงกิน
ชิมชิมพี่น้องมันนี่ ขออนุญาตชิมแล้วพี่น้องบวงจอง
เพิ่มปลาร้า
อืม
ใส่ไปเลย
เออ พริกบ่พอ
ต้องหมดอีกแล้วคือกันค่ะถึงเกลือ
ใส่แล้วแหละ
นี่
ใส่แล้วนะพริกอ่ะ
ชุดเด็ดชุดเด็ด
พอแล้ว นี่คือเทมก็ได้ดอก
บ่มึงพริกกันใส่ได้
ชุดเด็ดชุดเด็ด
ไปไหม ปลาแดกบวงปลาแดกเด้อ
มา เอาละมา
อ่ะเอาแล้วบวงนี่
ไม่ใช่
น้ำตาล
เนี่ยตาม ตามมาแรกเหรอ เขากบกบ
มา
ใส่ไปเลยเออ
เลาะทางสี่เฮือนยังได้
เอาเงินไป
เงินไม่เท่ารวย
วันนี้อะไร
มา ลบสิ
โอ้มีแต่
โอ้ยไม่จะปีชะตามูอะไรแบบนี้ ว้า
ลงต่ำๆเลยไปเนี่ย
ได้
คนขโมงเลย
สูตร พิษสูตรเขา
ควันขโมงนะ
แน่
แม่จอยแม่
ลาบเทาหรือลาบปลาบ่นี่
แม่จอยว่าจังได
เขาบอกได้บอกว่าเราหดผักที่
ป้าโธ่เอาไปให้เรารถตักใส่ถ้วยใหญ่ให้น้อย
ว่าเอาข้าวขวดเด้อบอกได้บอกว่าแม่เราจะสิไปกินบ่หรือ
แซ่บเลย
อยู่มึงมีให้มึงได้
แซ่บจังไรยังไม่
เค็ม
พอพอ
เอาบวงมาน้องบวงเลยชิมหน่อย
สุดยอดเลย
เมื่อกี้ไอชิมตัวนี้เลยไอชิมตัว
เกลือเกลือ
ตักเอาไปไปกินเลย
คอยเอามาออกให้นี่คันไม่เอากินนี่ทอดคอยได้ไหม
มามา
เค็มนะหน่อยหนึ่ง
ใช้ในตู้อะไรซื้อไว้
มาพี่น้องชิมอีกรอบสอง
เข้าตู้คือจะห้าในตู้ไว้ย่านพ่อมึงค่ะ แต่อันนั้นแล้วแบงนั่นอะไรกับแบงในพวกตารางเนี่ย
คือเจ้ากินใช้ถ้วยยังแล้วตักให้เขาหน่อย
ยำนะฮะขึ้นเพื่อมาหมดดอก
นี่นี่นี่
ตัวน้อยโอเช่เลย
แล้วแล้ว ทีนี้เฮากับสิตักใส่ถ้วยไปกินกันเลยเนาะจ้ากินข้าวแรงน้ำกันเด้อ
เอาได้ไม่ย่างในถ้วยจะนะ
อย่ามัน
เอากินในถ้วยไหน
กินข้าวแรงน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมานี่เด้อ
เอาได้อีกถ้วยน้อย
อ่ะครับ มาซูมใกล้ๆดูไปนี่ ตอนเดือดตักเลย นี่
พอ
แซ่บๆน้ำกันเด้อละเท่าเป็นกะละมังเลยจ้ะ
ทุกอย่างเงินถ้วย
ตักให้แม่จอยแล้วคิดอะไรไปส่งหายาเราไม่ได้มาเดี๋ยวยายากเออแม่งมึงมาบอก
นี
ไม่ยัง
่ ไปไปกินกัน แบ่งให้อัน
เพิ่มให้แม่
คนที่เรากินพี่น้อง น้าบ่าวเขากินเราตั้งแต่เมื่อวานนี่
ไม่ใช่ไม่พอ
ตั้งแต่ร้านมายังบ่ได้เห็นหน้า ไปกินเหล้าเมื่อมือ
เอามาติดเขาขอขอกินก่อน
ไปกินน้ำกันอะไรมาขออย่างไร
กินผู้ชาย
อยู่เฮือนพุ่นแหละ
อายาจ้ะ
อย่ามาขอมาเคอยู่นี่
เอาบ่ขอ
จะบอกกินยังไงหลุม
โอ้ยคนแซว
โฮแซวๆอยู่
มามามาเก็บมาเองก่อน เก็บไว้ปลาก็ได้
ไปกินเหล้าสามมือยังบ่หอดเฮือนนะบ่าวข่อยพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดอะไร
มา มาอีกแล้ว มาอีกแล้วพี่น้อง
ไปไปเอาไปชงกับแม่ให้แม่จอมก่อนลูกหลานเราจะมากินข้าวไปไหม
ปลาเอ้ยเอามาอีกเลย
ฮะ พ่อใช้อย่าไปกินลิ้นนะลูกมาได้พี่น้องกินข้าวกันหลับเท้าเด้อ แซ่บๆลงกันข้าวกันเหนียวเหนียว
บ้านเรา
กินเหรอ
เออโอ้มากินเหรอ
กินเบียร์จนอิ่มนะ
เออจะบอกเขาไปดังไทยเตาเราอะ เอาเตาลงเอาลงตารางให้คนเราไปหลวง
เอายังบ่ปิดแล้วตลาด
ตาเพื่อนว่า
ข้าวก็เป็น
เขาไม่เนาะ หนึ่งท้องพ่อ
หลับเท้าตกเพชร
มาถือหัวขาเนาะ
เพิ่มอยู่ป่ะ
เนาะ
ไปบ่ถือ
คนผู้เบิก
ไปแล้วไปซื้อไข่หมูโดยจะหาที่พันแล้วก็จะเป็นยังไงแล้ว
แล้วอันนี้ถือ
คือว่าทำไม มีไข่หมูบ้าง
เอาปิดแล้วบ่
กินข้าวแรงน้ำกันเด้อจ้าพี่น้องจ๋า หนาวหนาวบาดเนาะ
อืมห้าก็คือ แห้งแห้ง
บอกเอาหัวขามากัดเลยเหรอ
เขาจะมาเจอเราแบบ แม่ ยาละก่อนมาโฮมตัวโรย
เออ
เอ้ยมา
ไม่บอกกินข้าวเลย
ใช่อะนะคะ
แม่ มึงบอกกินมาข้าวนี่
ไอ้อ้วนเนี่ย
ว่าจะ
ย่างเอามากินกันเลย
อ้วนไปฮะอ้วน
ดู
แบบผิดเอาไว้
ร้านเอามากินของมัน
ย่างเอา
ทำไทยร้านกินเลย
มันดึงเอา
เรามีเรามาอ้วนให้
แต่มันดึงมาทำให้ปอกบอก ยากเลย
ความจริงต้องมือ หั่นมะเขือลงไป หั่นมะเขือลงไป
คือคือให้
หนาวเลย
เอาเดี๋ยวอาบน้ำดีกว่า
เมื่อคืนนี้เขาก็อาบแล้ว เมื่อนี้ก็อาบอีกแล้วอ่ะเมื่อคืนยังอาบดึกเลย จนเขาเจ็ดโมง
แล้วเมื่อส่งผู้สาวจะมอง
เมื่อเมื่อจะมอง
บ่ายโมงเลยสองโมง
เมื่อส่งเหรอ
อืม
กับไผ่
ก็บุญ
เหรอ เอาก็ในเป็นตา อ๋อผู้สาวดีกับบัตรเนี่ยอะไรนะ
มาเตย
ใช่ปะ
ไม่ใช่ขนมอมเขาอันนี้ก็ไปให้กันยัง
เท เอาตัวบะแสบ <laughs> เอาตัวเป็นกล่องอ่ะ เออ ลาบเท้าพี่น้องแซ่บๆกล่องเดียวก็พอมั้ง
เบอร์คือขนม พอตีกล่องเดียว
ลาบเท้าลาบเท้า
แม่ เขาเริ่มบอกเจ้าว่าเออติ่งเอาอันนั้นมาให้
เอาอย่าง
อาบางตัวถังแล้วบอก
โตเท่าไรเลยเนาะ
กูจับไปแล้วถามมา
เอาไปแม่ขนมหน่อย
ทำไม
อืม
นมเนยน้ำตาลวะ
อืม กินเลย
ขอหาข้ามหมอสูตรตอนนั้นบริสุทธิ์
อ้วนในอันนะสิบพัน อันเท่าไหร่ก็
สิบพัน
สองสี่หก หกอันสี่สิบ
แปดสิบบาท
หกอันสี่สิบเนี่ยเท่าไหร่มันตกอันเท่าไหร่
หกอันนะ
ห้าสิบ แต่มันก็สามสิบพันอันละห้าพัน
เดี๋ยวเขามาปิ้งนะ
ก็ทำมาปีเขาซื้อหกอันสี่สิบ
หกอันนะ หกอันอีกคือ
อืม
สองอันเช้า บ่แม่นสามอันเช้า
อืม
ต้องปิดมันเจ็ดแปดพันเนี่ย
ก็อิ่มเหมือนกัน
ไว้ได้
อิ่มเลย
เจ้าก็ท้าถาม
พาไว้
เขาเป็นคนเอามาจะเอาคนตลกเอาไปไว้
น้ำน้ำกันเด้อ
ไปรถ
กงไปซื้อน่าจะถามหรือเปล่า
ไปแล้วกูยังมูมีแว่น
คือบ่ไปกับเสือฮะ
มันสิตีกูไปทาง
ไปกับเสือเด้อ
หา ให้นอน
อืม ก็หาสิบมา
อีหยัง
ไปค่ะ
ตอนไปคือบ่ให้ชื่อสัน กันกอกมา ฮะ
มันคือ ยายามันอันดีนะยามันไปซื้อลายเสือเลยแม่ให้แม่ซื้อ มันซื้อของดีนะ อันนี้ขับปุ่นแบบมาทิ้งไว้ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนเช้าไปเขาก็บ่นนะ
ใช่
อย่างมันบูดแล้วก็
โอ้ ปวดมือเลย
ส่งไว้
ตึกน้ำเลยค่ะนะ เริ่มตก
คนมันแข็งนะ
หนาวพี่น้องเอ้ยลม หนาวจนสั่น โอเค คลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีสบายดี บ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้านะ เอือบ